วันนี้เราจะพูดคุยกับผู้หญิงเก่งท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสมุนไพร และยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของนวัตกรรมด้วย ไม่ธรรมดาทีเดียวนะคะ เพราะว่าได้รับรางวัลด้านผลิตภัณฑ์นวัตกรรมดีเด่น ระดับโลกด้วยนะคะ ท่านเป็นอาจารย์และนักวิจัยประจำคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เภสัชกรหญิงรัตติรสคนการ ขออนุญาตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราต้องพบกันแบบระยะไกลด้วยระบบซูมนะคะ
ค่ะ
แต่ขอบพระคุณค่ะที่ให้เกียรติกับรายการนะคะ ขออนุญาตเรียกดร.ออยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ ดร.ออยขาจุดเริ่มต้นที่มาสนใจหรือว่าทำการวิจัยเรื่องของสมุนไพรนั้นคืออะไรคะ
ค่ะ ก็ งานด้านสมุนไพรของออยเนี่ยก็จะแตกต่างจากเส้นทางแพทย์แผนไทยนะคะ เพราะว่าเส้นทางของออยค่ะ เริ่มในรั้วมหาวิทยาลัย ออยเป็นเภสัชกรค่ะ แล้วก็ได้รับทุนเรียนปริญญาเอก ซึ่งในระหว่างที่เรียนปริญญาเอกค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปทำงานวิจัยที่ต่างประเทศ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ออสเตรีย แล้วก็ฝรั่งเศส
อืม
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยค่ะ ออยก็รู้สึกว่าถ้าเราต้องแข่งขันงานวิจัยด้านเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย เราก็คงสู้ประเทศที่พัฒนาแล้วลำบาก แต่ถ้าเป็นงานวิจัยด้านสมุนไพรไทยเนี่ยค่ะ เขากลับให้ความสำคัญอย่างมากเลยค่ะ
อื ม
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ออยเนี่ยสนใจแล้วก็จริงจังงานวิจัยด้านสมุนไพรไทยมากยิ่งขึ้น ออยได้ประยุกต์องค์ความรู้ที่ได้เรียนมาจากตะวันตกค่ะ
อืม
เพื่อ ที่จะยกระดับมาตรฐานสมุนไพรไทยให้อยู่ในระดับสากลค่ะ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นนี่แหละเป็นเหตุผลที่เมื่อสักครู่จิ๊บเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าได้รางวัลด้วยดร.ออยขารางวัลอะไรคะ
ค่ะ ก็ที่ผ่านมานะคะ ออยก็ได้ส่งงานนวัตกรรมเนี่ยค่ะ เข้าไปประกวดในงานประชุมนวัตกรรมระดับสากลอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นงานประกวดที่ประเทศโรมาเนียทวีปยุโรปค่ะ
ค่ะ
ในงานนี้นะคะ ออยได้ส่ง2ผลงานค่ะ ก็เป็นครีมนวดแก้ปวดจากสมุนไพรไทยที่พัฒนาโดยใช้นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี
อืม
แล้วก็อีกผลงานหนึ่งก็คือการละลายน้ำของขมิ้นชันค่ะ โดยใช้ การนำส่งยาขนาดนาโนเมตร ซึ่งออยก็สามารถเพิ่มการละลายน้ำของสารสกัดขมิ้นชันได้ถึง 40,000 เท่า แล้วก็ทำให้ออยได้รับ2รางวัลเหรียญทองจากงานประกวดนี้ค่ะ
โอ้
แล้วก็ต่อมานะคะ ออยก็ได้เข้าประกวดที่ประเทศแคนาดาค่ะ งานนี้ออยส่งเพียง1ผลงานก็คือครีมนวดแก้ปวด แล้วก็ได้รับรางวัลถึง3รางวัลเลยล่ะค่ะ
เออค่ะ
เป็น <laughs> ค่ะ เป็นรางวัลเหรียญทอง รางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยม แล้วก็รางวัลนักวิจัยหญิงยอดเยี่ยมค่ะ ซึ่งออยก็ตกใจ แล้วก็ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ
อืม
โดยเฉพาะรางวัลนักวิจัยหญิงยอดเยี่ยมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของทวีปเอเชียค่ะ ออยก็ส่งเข้าประกวดเช่นกัน ออยได้ส่งเข้าประกวดใน งานประชุมที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ
อืม
ผลงานที่นำไปประกวดก็คือผลิตภัณฑ์สมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ต้านไวรัส งานนี้ก็ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงมาค่ะ
เออค่ะถ้างั้นไม่สายเกินไปนะคะที่จิ๊บจะขออนุญาตแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ ไม่น่าที่จะต้องปฏิเสธเลยว่าเป็นผู้หญิงเก่งจริงๆตอนนี้ขออนุญาตกลับมาที่เรื่องของเราค่ะนาโนเมื่อสักครู่นี้มีคำว่านาโนเทคโนโลยีนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะก็เป็นนวัตกรรมนะคะถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เขาใช้ในการเปลี่ยนแปลงขนาดอนุภาคสารค่ะให้มันเล็กลง
อืม
จากขนาดอนุภาคใหญ่ให้เป็นขนาดอนุภาคนาโนเมตรซึ่งมันเล็กมากเลยค่ะถ้าเทียบกับเส้นผมแล้วเนี่ยเขาจะเล็กกว่าเส้นผมประมาณ800เท่า การที่สารมันมีขนาดอนุภาคเล็กขนาดนี้ค่ะมันจะทำให้คุณสมบัติของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
อื
อย่างเช่น
ม
ผงยานะคะที่มีขนาดอนุภาคใหญ่เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องการละลายน้ำถ้าเราลดขนาดอนุภาคให้เล็กลงอยู่ในขนาดนาโนเมตรเนี่ยค่ะก็จะทำให้พื้นที่ผิวเยอะขึ้นพอพื้นที่ผิวเยอะขึ้นก็ทำให้การละลายน้ำสูงขึ้นแล้วก็ทำให้คุณสมบัติอื่นๆดีขึ้นตามลำดับเลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือที่บอกว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนำเข้ามาใช้กับในเรื่องของสมุนไพรนี่อย่างไรนะคะ
ค่ะก็ นอกจากเพิ่มการละลายน้ำของพืชสมุนไพรแล้วนะคะมันก็จะทำให้พืชสมุนไพรเนี่ยค่ะดูดซึมได้ดีขึ้นออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นพืชสมุนไพรบางตัวเนี่ยค่ะเขามีปัญหาเรื่องความคงตัวเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเพิ่มความคงตัวของสารโดยใช้นวัตกรรมนาโนค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังสามารถส่งสารหรือว่ายาจากพืชสมุนไพรไปยังอวัยวะเป้าหมายอย่างเช่นนำส่งยาต้านมะเร็งไปยังก้อนมะเร็งเนี่ยค่ะและที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถควบคุมการปลดปล่อยได้
อื
ยาบางชนิดนะคะเราต้องรับประทาน4ครั้งต่อวันซึ่งไม่สะดวกเลยค่ะ
ม ค่ะ
ถ้ายาตัวนั้นถูกควบคุมทำให้ปลดปล่อยอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะคะเราก็จะรับประทานยาเพียงวันละครั้งเพราะฉะนั้นจะให้ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยค่ะมีความร่วมมือในการใช้ยามากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมดรออยขาในเมื่อสมุนไพรบ้านเรามีตั้งหลายชนิดเลยทำไมดรออยเลือกขมิ้นชันกับพริกล่ะคะที่มาทำ
ค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าตัวขมิ้นชันเนี่ยค่ะมีคุณสมบัติที่ดีต่อร่างกาย สำหรับออยแล้วนะคะออยคิดว่าขมิ้นชันเนี่ยเป็นราชาของสมุนไพรเลยล่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าจากผลงานวิจัยเนี่ยขมิ้นชันเขาสามารถรักษาอาการจุกเสียดท้องเฟ้อช่วยลดไขมันในเลือดลดน้ำตาลในเลือดดูแลข้อเสื่อมข้ออักเสบป้องกันตับไตหัวใจแล้วก็ระบบประสาทนะคะ ปัจจุบันนี้ขมิ้นชันได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเลยค่ะทั้งในและต่างประเทศ
ค่ะ
ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะก็มีขมิ้นชันจำหน่ายมากมายเลยค่ะ ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยค่ะขมิ้นชันก็เป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติและก็อยู่ในแผนแม่บทแห่งชาตินะคะแต่ขมิ้นชันมีข้อจำกัดในการใช้ก็คือการละลายน้ำน้อยเพราะฉะนั้นออยก็เลยเห็นว่าออยสามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นได้โดยใช้นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี
อืม อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็
นี่ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะส่วนของพริกนะคะที่ออยพัฒนาเนี่ยค่ะออยใช้เป็นส่วนผสมของครีมนวดค่ะแล้วมันก็มีสารสำคัญก็คือแคปไซซินสารนี้นะคะมันมีคุณสมบัติโดดเด่น แล้วก็มันเทียบเคียงกับยาเคมีที่ใช้รักษาอาการปวดได้เลยละค่ะแล้วก็มีผลข้างเคียงน้อยเพราะฉะนั้นออยก็สนใจนำมาทดแทนยาเคมีในผลิตภัณฑ์ครีมนวดแก้ปวดค่ะโดยที่ออยได้พัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพของสารสกัดพริกนะคะโดยที่กักเก็บอยู่ในอนุภาคขนาดนาโนเมตรทำให้มันซึมผ่านผิวไปยังตำแหน่งที่ปวดได้ดีนะคะแล้วก็ค่อยๆควบคุมการปลดปล่อยทำให้มันออกฤทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานถึง
อืม อืม
24 ชั่วโมงค่ะครีมนวดทั่วๆไปเนี่ยเราต้องทาวันละ 3-4 ครั้งแต่ว่าครีมนวดสมุนไพรนาโนเนี่ยค่ะเราทาเพียงวันละครั้งมันก็มีประสิทธิภาพที่ดีในการแก้ปวดได้ละค่ะ
ค่ะ อ๋อเนี่ยเป็นคำถามต่อเนื่องที่จิ๊บอยากจะถามเมื่อสักครู่เลยว่าแล้ว เรามักจะเห็นค่ะว่าจะมีขมิ้นชันที่เขาแปรรูปหรือว่าสกัดออกมาแล้วเนี่ย จำหน่ายอยู่เยอะทีเดียวถ้าจะพูดว่ามันถ้าเป็นนวัตกรรมที่เราใช้แบบนี้ทำให้เราของขมิ้นชันเนี่ยมันต่างจากของที่อื่นอย่างไรคะคุณหมอ ดรออยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ในขั้นตอนการพัฒนาออยแบ่งออกเป็น2ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกก็คือเราใช้สารสกัดขมิ้นชันเราไม่ได้ใช้ผงขมิ้นชันค่ะหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าผงขมิ้นชันกับสารสกัดขมิ้นชันเนี่ยมีความแตกต่างกันค่ะผงขมิ้นชันเนี่ยก็คือเอาขมิ้นชันมาบดเป็นผงละเอียดแล้วก็นำมาใช้ซึ่งต้องใช้ในปริมาณสูงถึงจะมีประสิทธิภาพส่วนสารสกัดขมิ้นชันนะคะเป็นการสกัดเอาเฉพาะสารออกฤทธิ์ก็คือเคอร์คิวมินออกมาจากขมิ้นชันก็ทำให้สารสกัดขมิ้นชันเนี่ยมีปริมาณสารออกฤทธิ์ในปริมาณที่เข้มข้นเวลาใช้เนี่ยค่ะเราก็ใช้เพียงปริมาณเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วนะคะในขั้นตอนที่2ค่ะออยนำสารสกัดเนี่ยค่ะมาพัฒนาเป็นอนุภาคขนาดนาโนเมตรนะคะซึ่ง โดยทั่วไปสารสกัดขมิ้นชันเนี่ยเขามีปัญหาก็คือไม่ละลายน้ำใช่ไหมคะเมื่อไม่ละลายน้ำก็ทำให้การดูดซึมในทางเดินอาหารน้อยแล้วก็มีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพน้อยตาม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสารสกัดขมิ้นชันนาโนเนี่ยค่ะเขาได้พัฒนาทำให้ค่าการละลายน้ำมันสูงขึ้นก็ทำให้การดูดซึมในทางเดินอาหารดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพ
อืม
ดีขึ้นตามลำดับเลยค่ะ
ค่ะงานวิจัยแบบนี้ที่ดร.ออยทำเนี่ยรู้สึกเองไหมคะหรือว่ารู้ในความเป็นจริงเลยเนี่ยจะสร้างประโยชน์แก่เกษตรกรผู้ปลูกสมุนไพรนั้นอย่างไรคะ
ค่ะก็ โดยส่วนตัวนะคะ ออยคิดว่า ปัจจุบันเนี่ยก็คือมีการส่งเสริมสมุนไพรอย่างกว้างขวางแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ผลิตภัณฑ์ไพรหลายๆตัวเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาเพราะว่ามันขาดมาตรฐานแล้วก็ผู้ใช้บางคนเนี่ยก็ขาดความรู้ความเข้าใจด้านสมุนไพรที่ดีค่ะ แล้วมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้
ค่ะ อื
อย่างเช่นเกษตรกรผู้ปลูกพืชสมุนไพรเขาไม่เข้าใจว่าการเก็บรักษาพืชสมุนไพรเนี่ยมีความสำคัญเขาก็ไม่ได้ใส่ใจก็ทำให้วัตถุดิบสมุนไพรที่เขาผลิตได้เนี่ยไม่ได้รับมาตรฐานเพราะว่าเชื้อราเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราต้องพัฒนาค่ะเพราะฉะนั้นการวิจัยพัฒนาสมุนไพรเนี่ยมันจะทำให้มาตรฐานของผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยมีมากขึ้นพอมีมากขึ้นก็จะได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ม ค่ะ อืม อืม
ซึ่งแต่ก่อนเวลาเราพูดถึงพืชไทยเนี่ยเราก็จะนึกถึงข้าวเป็นหลักใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าพืชไทยอื่นๆเนี่ยมันได้รับความนิยมมากขึ้นเนี่ยออยก็คิดว่ามันน่าจะเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรที่เขาสามารถสร้างรายได้เสริมได้แล้วก็จะกระจายรายได้สู่ชุมชนและสังคมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะเราคุยกันเรื่องของสมุนไพรมาโดยตลอดค่ะตอนนี้มาถึงสิ่งหนึ่งที่จิ๊บอยากจะให้ดร.ออยนั้น แนะนำท่านผู้ชมค่ะว่ามีเรื่องที่จะต้องระวังไหมคะ ข้อที่เราจะต้องพึงระวังในการที่เราจะใช้สมุนไพร
ค่ะก็ โดยทั่วๆไปนะคะข้อควรระวังเนี่ยก็คือการระวังใช้ในหญิงตั้งครรภ์แล้วก็ใช้ในเด็กค่ะเพราะว่าข้อมูลด้านความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพของกลุ่มผู้ป่วย ตั้งครรภ์แล้วก็ เด็กเนี่ยยังมีไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ควรจะระวังในการใช้กับโรคบางโรคหรือการใช้ยาบางชนิดอย่างเช่นขมิ้นชันค่ะควรระวังในผู้ป่วยที่เป็นนิ่วถุงน้ำดีแล้วก็ควรระวังในคนที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดค่ะ
ค่ะ ค่ะเสียดายเวลาของเรานั้นน้อยไปสักนิดนึงนะคะแต่ว่าอยากจะให้ดร.ออยนั้นในฐานะที่คลุกคลีอยู่กับเรื่องราวของสมุนไพรไทยด้วยอยากจะให้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ค่ะก็ ถึงแม้ว่าออยจะเรียนแพทย์ตะวันตกมาเยอะนะคะในส่วนตัวออยเนี่ยออยมีความเชื่อมั่นในพืชสมุนไพรไทยเพราะว่ามันมีการใช้มาอย่างยาวนานแล้วก็มีประสิทธิภาพมีความปลอดภัยที่ดี แต่มันยังขาดหลักฐานในการสนับสนุนทำให้ความนิยมของพืชสมุนไพรไทยเนี่ยยังน้อยกว่ายาเคมีนะคะ
อืม
แต่ออยก็เชื่อว่าถ้านักวิทยาศาสตร์ไทยเรามุ่งมั่นพัฒนาและก็ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะพืชสมุนไพรไทยเนี่ยคงจะ สามารถไปสู่เวทีโลกได้ในอนาคตค่ะแล้วก็ในสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะออยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยดูแลสุขภาพของตัวเองและคนที่คุณรักนะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือภูมิคุ้มกันอย่าให้ตก และสิ่งที่สำคัญที่จะทำลายภูมิคุ้มกันของเราก็คือความเครียดเพราะฉะนั้นพยายามอย่าเครียดมากนะคะเพราะว่าถ้าความเครียดมากก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราตกพอภูมิคุ้มกันเราตกเราก็เกิดโรคติดโรคติดเชื้อได้ง่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคจะปฏิบัติตามเลยค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะสำหรับเภสัชกรหญิงรัตติรสคนการดร.ออยของเราหวังว่าจะได้มีโอกาสไปเชียงใหม่นะคะไปพบดร.ออยสักวันหนึ่งวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ